ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่น้องอยู่กับช่องจอนนี่ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ หลังเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ งานวันนี้พาพี่น้องไปเบิ่งอีหยังหนึ่งเต้ยลาจบแต่งานยังไม่จบนะ
ไม่
เรามีกิจกรรมแบบเล็กๆนะคะ เรามีกิจกรรมแบบเล็ก ๆ แบบเล็ก ๆ จริง ๆ นะคะกสิจับของควรพี่น้องจับของควรแบบเบลๆบ่เบลดอกกังฟูครับ คุณนายอันนี้อันนี้คุณชายคุณชายบ้านหลังนี้
อ่าอันนี้ขึ้นจับกันแมันบ่นี่
ตัวคอยได้นี่ คนละจักบาท <laughs> คือว่าสามร้อยคือว่า
เอาเงินมาวางเปสี่ร้อย
คือว่าสามร้อยฉันก็ใส่ซีผู้นี้แหละ
ตีหัวมึงอันมาจาก
โอ้ยเฮ็ดบาปคอยให้
ขนมนะจ้าขนมนะจ้า
<laughs> เจะสลักได้ขนมปี๊ด
ไปค่ะต่อไปค่ะ
จับฉลากน้องปี
ได้ขนมเจะสลักได้ขนมปี๊ดจะเป็นเฮ็ดดีหลายเอามากินมาคำแน่นาง
อย่ามาจับเด้อเขาหลุดมาเนี่ยไม่เอา
ขนมปี๊ดไปเจะสลักได้ขนมปี๊ดไปพี่น้อง
เนาะ
ติดฟัน
จับได้ของคอนวอย
เออให้พี่
เอาแน่
พอดีกับตัวอยู่
ให้บรรยากาศแบบเล็กๆพี่น้องบรรยากาศแบบม่วนๆจอยๆกับกลุ่มพวกเขานะ
เขาไม่ลำโพงอยู่
ยัง
อันไหนของน้องแพงอ่ะ
เดี๋ยวบ่มีเด้อ
เสียใจจังเลยเป็นคนแพ้กุ้งเนี่ย อืม
อีโมงมึงกินได้อยู่เหรอ
เขาไปกินกุ้งอยู่บ้านเคยเขาแพ้มันบ่ไม่ว่าไม่กินซีฟู้ดเคยไปเคยกินสองตัวก็แพ้ขึ้นมาอีกสอง
แล้วก็ของกินที่ขั้น
ปากกูปูลูกปอกเมีย
ปอกเองเอา
กินซีฟู้ดปากกูปูแบบว่าเอา
ก็ได้ของกินยังที่ขั้นปอกเองกินข้าวเหนียวย่างกันเนี่ยอ้าว
โอ้ยเงือดไหลาย เออเอามาไอ้พวกมันกินนั่นน่ะนะ
ขาดนี่มีแฟนแฟนนี่ไม่ปอกให้เลยครับแพงเธอต้องเป็นแฟนนี่ก่อนที่จะปอกให้กิน
เฮ้ย
เออยุ่งยังไม่ยังไม่ได้กิน
บรรยากาศดูมีอันบรรยากาศดูมีความสุขชุนมื่นนะพี่น้องปิกนิกเล็กๆหลังเตยลา <laughs> ก็บรรยากาศแบบ
เขาเล็ก
กลุ่มเล็ก
ชุดเล็ก
อะไรนะอะไรนะ
ค่ากางเต็นท์
ใครได้ของขวัญบอกเลยว่า
อร่อย
เรื่องแบบ
ๆ กินแบบเล็กๆ
ขอให้จอยได้ของหนูเธอจดเลย
สาธุเด้อให้ได้ของฉันเด้อเพยกระเดยเคยสบายกี่แล้วแล้วมี
ๆว่า จะว่าบิ๊กไออ่ะนะ
บอ
เบิดอายุเด้อ
วิ บีไอมาใหม่นะคะ
หรอ
เลิศไหม
ฮะ
ขอให้ยายซ้อนได้ของหนูได้เถอะสาธุ
เลิศนะ บีไอมาใหม่แบบเป็นเพจแบบบักลายเลยบีไอมาใหม่บักคักเลย
วันนี้ใส่สีฟ้าเลิศอยู่
ขอให้ยายจอยได้ของหนู
แล้วบีไอลดราคาด้วยนะ
ขอตายมาเนี่ย
บิ๊กไอเบิดอายุขายบ่ออกก็เลยเอามาจับตลาด
วายแรงมากเขาก็มาเฮ็ดโซโคกปนันดอก
เขาไม่กินเหล้าแป๊บูเต้แตกไหมเนี่ย
แค่เขาเก็บได้ข้างทางซื้อ
แป๊บูเต้แตกไหมเนี่ย
ไม่
อุ้ย
เต้
ซอเคียงคิ้วกันว่าป่ายหักก็บ่เอามาไปใส่ดิ
อยากได้พี่คาโซ
บูลลี่
กระโจปากแตก
หมูแต่ หมูแต้บอก
อ่ะก็ได้ย่างอีกรอบหนึงก็เป็นกุ้งทอดแล้วมันเตียนนะ อุ่น <laughs> อุ่นบ่ โอ้ยอยากกินได้เขากินบ่ได้คอยร้องกินแล้วแบบว่านปากคอยปูคอยเลยพักก่อน
อืมก็น่ารักแท้
อะไรน่ะอะโวคาโดหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
ผักกระโทกโลกบอก
พี่ตั้งกล่องให้
กินไม่ได้อ่ะ เสียใจจังเลยอ่ะ ของแซ่บ
อ๋ออัน
ทำไมพี่
โอสละ
ไม่ใช่สสละอินโด
โอ้ย
มึงแบบมาจะใส่มากินเนี่ย
อันไหนของฮักแพงเนี่ย อันไหน อันไหน
หนูชื่ออะไรนะ
โด
งานอุบลจับฉลากยี่สิบาทเนาะใต้เวทีแบบจอยๆม่วนๆงบยี่สิบาทอะไรก็ได้ใช่ไหม
อยากได้ของพูดอะไรก่อน อย่าเอาเถอะ
ก็รู้
อย่าว่าจับได้ของกันเอง
เอา
กรอบหวาน
ปีไก่เมื่อข่อยจับฉลากยี่สิบบาทเมื่อข่อยม้วนมาสั่นในวงไงน่ะนะอีหลี
ๆอะไรก็ได้ยี่สิบบาท
เฮ้ยมีอะไรก็ได้แบบไม่จำกัดอะไรก็ได้แหมขึ้นหัวมาแต่อย่างงั้นเราคุณยำหมักม่วงเนี่ยก่อนจำยำทะเลก็มีเสียปีไก่นี่
ต่ำทะเล
ยำทะเล
เอามาจับฉลากผู้ใดว่าต่ำทะเลวะ
ลูกสิ้นสิว่าไอ้ตัว
ยายอนันต์ยายโตพิสุดาบอก
เออตำทะเลค่ะ
ซื้อ ซื้อตำบักอันตำทะเลมาจะมากิน เห็นโมจับฉลากก็อยากเห็นน้ำโมก็เลยเอามาจับฉลาก
เอาไปจับ
คือมากินนะมาจับบ่
เออ แม่เราหิวข่าวแล้วว่าเราจะเอามากิน
จับฉลาก
ก็เลยเอามาจับฉลากจ้ะ
เริ่มแล้วพี่น้อง
โอ้ก็ให้ฉันถ่ายนะแม่ที่โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
เริ่มแล้ว ใครจะเป็นคนเปิดก่อนเพื่อน น้องฮักแพงเลย
โอ้ยพี่โจน
ก่อนจะจับมีการแสดงเล็ก
ให้หนูก่อนเหรอ ถ้าเอาก้อนมันได้รางวัลที่หนึ่ง
ก่อนก่อนจับมีการแสดงเล็ก
ถ่ายรูปหน่อยแพงแพงถ่ายรูปหน่อย
มาถ่ายดูหน้าโป๊กเลย
เออเออ
ถ้าเปิดก่อนก็ทำเหมือนที่
เจ้ หน
หนึ่งสอง
อ่า
ึ่ง
ที่ท็อปพาทำไงก็คือหยิบรายชื่อมาก่อนหนึ่งรายชื่อ
หนึ่งสองสาม มองกล่องนะเจ้
อันนี้คือเราจะแบบแบบเฉพาะกลุ่มพวกเราแบบเล็กๆแบบน่ารักนะคะ
นางฟ้า
กลุ่มนางฟ้า
สวัสดีจ้า
กลุ่มบ้านหัก พี่พี่ๆบ้านหักน้องฮักแพง
โอ้
โอ
ยเนี่ย้จับแม่
ย
เอาฮักแพงก่อนเลย โอ้โห
ๆปุ๊กไปแล้วนะสัว
แล้วกินมัน
สวยกังฟู
ถวยกังฟูเนาะ
โอ้ย
อันนี้ก็เป็น
เอาฮักแพงก่อนเลยฮักแพงเป็นคนเปิดก่อนเพื่อนนะคะ
ก็คือเปิดแล้วก็จับเลยเหรอ
ของพี่จอนเท่านั้นนะให้เป็นเรื่องของพี่จอนเท่านั้น
จับปุ๊บแล้วก็แจก
เออเออได้ได้ได้ เริ่มแล้วพี่น้องค่ะเอ้ย ต้องเป็นนานๆเอออันนั้นเหรอ ของใครของใคร
พี่แซม
อ้า
หัวหลบ
ใครบุลโอ้โห มันต้อง มันต้องเป็นแบบบูลลี่มาก มันต้องเป็น
แซม เห็นไหมไม่ใช่ฉัน
โอ้ยไม่อยากได้ผ้าห่ม
เดี๋ยวมีโอนอีกค่ะ
เอาไม่เลยบอ
เธอชอบนอนค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
ค่ะ
ลีโอนแล้วอันที่มาอะไรนะถืออะไรนะ
มาอะไรค่ากางเต็นท์
อ๋อมาอะไรคะกางเกง
พ่อ
พี่แซม
ไม่ได้แกะ
ต่อไปพี่แซมนะ
คนละเท่าไหร่กันแน่ เอาดีๆ <laughs> จะเสียศูนย์มูด้วยดิ
เจ็บผมบางจอ
อ้าแรงมาก แรงมาก แรงมากอ้าย
กิน
เฮียน
อะไรของเฮีย
เฮียนนักเว้ ไหนดูสิเอาใหม่ดูสิ
เนี่ยนะแม่
โดยสาวเฮียนสาวเฮียนนักเว้
สาวเหียน เหียนพอพอเหียนพอพอเหียน
ว้าย ชื่อแบบ
จอนถ้าใครเรียกของพี่
ชื่อแบบแกงเพื่อนมาก ชื่อก็
อย่าไปออก
อ่า
หลวงเจ้หลวงเจ้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
อ่ะแล้วแล้ว
ต้องเป็นหลวงเจ้
แล้วให้นักเพลงจับต่อเลยก็เอ้ยวอให้ใครจับต่ออ่ะ
แต่ฮักแฟนจับแล้วไงแล้วก็
กูระวังเหยียบ
ให้เป็น
ดูละ
แพงจับเป็นชื่อมาก่อนจับชื่อว่าใครจะจับ
ของ ของข้างใน ของข้างในเอาให้ อ่า
รุ่นซื้อ
ฟังกูนะ แม่
แพงจับเป็นชื่อมาแล้วค่อยวนกลับตู้
เดี๋ยว
ไม่ต้องใส่
เออ
ใครได้อะไรต้องต้องใส่โชว์ด้วยนะ
จับเป็นชื่อออกมาก่อนแล้วค่อยวน
เอ่อ
เตยมา
ได้ของพี่เตย พี่เตยมาจับ
พี่เตยมาจับใหม่ค่ะ
เออเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวม้วนก่อน
เอาหมุดของเตเตยเก็บเหมือนเดิม
คือโบอ่าน
อันนี้เดี๋ยว
อ๋อ
เก็บ
มันครับเอาเดี๋ยวมัน
ก็เดี๋ยวค่อยมอยงานก็จับก่อน
อันอันนี้เก็บไว้ก่อนเหรอ
ใช่ก็เอาเก็บเอาใส่ขึ้นมาเหมือนเดิม
อย่างว่าเซอร์
ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ก็ใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะ
อ๋อได้ของใคร
ของตาถือ
มีสองรอบใช่ไหม
เพราะนี่ใครจับของเตย
เก็บใส่เออ
เกมหมีดิว
โอ้ยซื้อแหม่ผู้ใดจะซื้อเขียนซื้อเลยอ้ายอ้าย
คือตอนนี้
รุ่นซื้อเดี๋ยวจะให้ซื้อว่าหยังอยู่นี่
อ๋ออย่านะเว้ย
อย่ามาเห็นห้องกันเด้อ
ไม่เห็น
แต่ตอนซื้อน่ะ
บนคุณไม่รู้คนละคัน
เคยที่ซื้อว่าอย่างเนาะ
ใส่แล้ว โอ้ยพ่อเทพ
เขาคืออะไรเจ้าของใหญ่ๆแท้
กูหิวมาก่อนไงไม่กูเทพกูอยากได้อันน้อยๆ
โอ้ยบ่มีหมองใส่แล้ว
เดี๋ยว
กะมังล่างถวยแม่สู่
เพิ่งได้เพิ่งได้พัดลมอันเบลเลอร์ไปนะแล้วนี่ก็ได้กล่องเบลเลอร์อีก
อันนี้แอร์อันนี้ใช้งานได้จริง
ตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตาค่ะใช้ได้จริง
ไม่ ถ้าของชอบฉันรู้เลยว่าอะไร
อ่าดิวจับใส่เดียวเดียวเดียว
หมอซุกี้
ไม่ให้ตู้เย็นเคลื่อนที่
นี่เลยเหรอ
กระติก
กระติก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของน้ำกับพียังอยู่เด้อ
รถบ่มีหมองใส่แล้วตอนนี้
เฮ้ย
ผู้ใดที่เราได้ถูก
ผู้ใดเอาฝาพระโคกมา
เอามันมีสองทางเหรอ
ถ้าได้ผ่านจากโคพากูไปวัดเดี๋ยวเดี๋ยวจะบริจาค
ไม่ค่ะ ต้องนั่งโชว์ด้วย
เด็กเปรตไปดิ
ว้าย
ออกแล้ว
ไอ้ดิ
ออกแล้วผ้าห่มออกแล้ว
มาก่อน
มา
ใครขึ้นรุ่นซื้อ
ผ้าห่มออกแล้ว
ใส่
อะไรนะ
ผ้าห่มออกแล้วผ้าห่มออก
ใคร
มันมีเซอร์ไพรส์นะคอยดิมีเซอร์ไพรส์นะบอกเลย
ไอ้ดิวได
มีเซอร์ไพรส์
้
ไป
ผ้าห่มสามันแล้ววันนี้
มีเซอร์ไพรส์
มอบ
ไป
ผ้าห่มสามันแล้ววันนี้
มีเซอร์ไพรส์
มอบ
มามอบมามอบ
อ๋อเอาไปให้ก่อน
มอบก่อนเลย
มึงกับส่วนลวดลาย
กันที่ห้องพักห้องแอร์
เอาก็เรื่องมาจับแหละ
ออกแล้วผ้าห่มออกแล้ว
เอามากกว่าโจ๊กโหลด
เซอร์ไพรส์อะไรก่อน
มันมีเซอร์ไพรส์อยู่
ยี่สิบบาท
มันใหญ่ได้ถวย
ไม่แล้วในกล่องอะไรอ่ะ
ถุงยางเหรอ
เจ๊จ้าก
เอา
ล้องค่ะกล้องพักเลย
โจ๊กโจ๊ก
นี่จบ
โจ๊กเร็วๆโจ๊กเร็วเขาเลื่อนแล้ว
ไอ้ไหนของ
ของใคร
อะไรอะพี่ใหญ่แท้
แท้ก็ว่า
ฉันได้เลย
เก็บอะไร
เก็บอะไร
อ้าม
อีเก็บอะไรผู้ไหนสั่งซื้อ
ซื้อเลยนะปลาไหล
เจ๊แม่
คืออย่างนั้นเหรอ
รีซื้ออย่างน้อสู
มาหอมแหม่มค่ะมาหอมแหม่ม
หัวเหรอ
เก็บปลาไหลให้ไอด
ไอ้ยินิได้ของเยอะ
น
ไอดีนมาเอาแม่
ไอดินไปแล้วเฝ้าไปเฝ้าไปเก็บอันนั้น
ไม่ได้พี่บิวเรียกอยู่
ต่อด้วยแปรงแปรงแต่งหน้า
มาเอาแม่หลอดไฟนะเอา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 ให้แล้ว
เอาไปเสพเสพรับแทนอะไรอ่ะ
สอเขียนคิ้ว
แปลคาซ่วมแปลคาซ่วม
หลอดไฟแม่เนี่ยจุ๊บตัวมันเต็มแม่
หลอดไฟบ้านค่ะ
โอ้ยสวมสวมยังบ่ออกอยู่
ไอ้หลอดยาวๆอ่ะ นิ่ม น้องอาร์มอันนี้น้องอาร์มจับนะ
ผ้าคุณหนู
โอ้ยกึม
กึมกึมเก่ง
ต้องใส่นะบอกเลย
บอกแล้วของอีกกึมบอกแล้ว
โอ้ยแม่ติ
ต้องใส่ดิเอาอันนี้เอา
ต้องใส่เด้
สิบ่ได้ของพระเอกตังเนาะ
อันนี้นะครับ
อ่า โอ้ย
ถือขาลูกคอยถือขาน้องคอย
อะไรตู้แตก
ไม่เป็นนะแค่ตู้เย็นทับตีน
เอากูขอคัดค้านเด้อ
ตู้เย็นครับ
ว่า
กูขอคัดค้านแนวจับมันเบิดและบอก
มันขัง
สาวเบิร์ดนะครับของพี่เตย
โอ้ยต้อง
ได้กันเดียว อันนี้หันก็ได้นะสู
ได้อันเก่า
อันนั้นก็ได้ของพี่เตยนั่นน่ะ
อันเก่านะ
ไม่บอกเลยว่าเราซื้อสองกล่องอะไม่ซ้ำกัน แล้วก็เป็นเครื่องสำอางทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
ฉันว่าไอ้นี่ก็จะชอบอีกรอบนึง
บอกเฮ็ดหยัง
แล้วบอกให้อย่าง
อ่ะกูรู้แล้วอ่ะ
บอกให้เนี่ย
ยี่สิบบาทดีๆสู
ที เทดิ้ง
ไปยี่สิบบาท
อ่า